อยากจะเป็นเด็กส่งพิซซ่าแบบสมัยใหม่ และนี่คือกับระเบิด เวลาโดนจะเป็นแบบนี้ จัดเต็มช่องติดใส่โดรนลงใน Warzone เป็นยังไง มาดู
จอดรถไว้นี่ เดี๋ยวดูพิกัดหน่อยดิกี่เมตร
Moving to my mark.
กี่เมตรฮะ100 เมตร
Cancel my last.
ไหวอยู่มั้งระยะเนี้ย
Setting mine.
ตั้งเลย
ผมวิ่งล่อ
ดูไว้ฮะ ไป
นะวางของทิ้งหมดเลย
มันมีสองตัวครับคุณแดน คุณแดนฝาก
อยู่ไหนฮะ มาร์กบอกด้วย
Enemy marked.
เรียบร้อยหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
น็อกหนึ่ง
โอ้ย ว้าว สวยสวย มีเด็กมีเด็ก คุณแดนหาที่หลบก่อน คุณแดนมาหาผม
โอเคฮะ แล้วผมทิ้งไว้ตรงนู้นหมดแล้ว ตรงที่ลุงบังคับโดนนะ
มานี่มานี่มานี่
Tossing smoke grenade. Taking fire.
ที่เรามาตรงไหนวะ
นี่
Copy. Buy station.
จุดที่ลุงนั่งบังคับโดนอ่ะ
มันมีฮอใหญ่อะ
นี่ข้างๆรถนี่ไง ทิ้งของอย่างมันนั่นหมดละ
คุณแทนค่อยยิงตอดมันนะ
โอเคฮะ
Enemy soldier incoming.
ผมมีโดรนอยู่สอง
นี่ทิ้งไว้ตรงเนี้ ย
The enemy's about to complete their objective.
เก็บหรือยัง
Shut them down.
เก็บใช้ เลย
Ammo here.
เดี๋ยวผมคุณแทน ตอนนี้ มีฮ
You're being tracked by an enemy
Moving.
อใหญ่
squad. Evade and survive.
ล่อมันก่อน
Be advised, enemy attack helo incoming.
พอผมเจอ แล้วเดี๋ยว มานี่มานี่มานี่
Shoot it down and secure the cash.
Planting mine. Setting mine.
คุณแทนครับออกไปล่อมันที อยู่ข้างล่าง
Throwing smoke. Contact.
มารู้กับมัน
อะไรวะเข้าไม่ได้คุณแทน
หอมันระเบิด
เหรอ
เออหอมันระเบิดเลย
แตกไหม
แตกหอมันแตกเลย
โดนของเราเลยเหรอ
เออ มันโดน
เดี๋ยว
โดนของเรา
นี่
Hostile located.
ผมก็ตายผมตายกำลังเกิดใหม่
Moving to my mark.
มาละ
Planting mine.
มาเร็วๆรีบวางเลย
ไหนโดน
นี่โดนผมอ่ะ
Setting mine.
ไป
Tossing smoke grenade.
อยู่ไหนฮะ
เจอแล้วคุณแดนเจอแล้ว
Moving.
อยู่ไหน
คุณแดนยิงล่อมันหน่อย
Scratch that.
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านถึงไหม
จะตาย
ปุ้มเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโดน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 
โดน
สวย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 
ตาย
รอผมแป๊บไปล่อไอ้ตัวบนแทงให้ผมหน่อย ยิงล่อไว้
โดนลงแล้ว
กำลังลง
Cash drop inbound.
โดนไหม
ปุ้มเรียบร้อย ทั้งหมดอยู่ใน
Enemy soldier incoming.
ความใจคุณแทนคุณแทน
Enemy mark.
เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ